One, two, three.
สวัสดีครับพบกับเราทั้งสองคนในรายการตู้คู่ตังตู้นี้มีแต่ให้
สวัสดีค่ะ โตโกต่างโตนี้มีแต่ให
้ โอ้ยวันนี้เรามาที่ที่ต้องบอกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวของครอบครัวเลยนะ
ตอนเด็กๆเราก็มาบ่อย
ใช่แล้วก็ซัมเมอร์เนี่ยเด็กๆปิดเทอมเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ต้องพามาเลยนะ เพราะว่ากิจกรรมที่นี่ก็มีมากมาย ทั้งว่ายน้ำก็ได้กีฬา
จ้ะ
extreme ต่างๆ ยังเป็นถึงช่วงเวลาปิดเทอมครอบครัวก็พาลูกๆหลานๆมาโอ้โหเรียกว่าเป็นฤดูแห่งการได้พักผ่อนของน้องๆกันด้วย
ซึ่งวันนี้นะคะพวกเราถือโอกาสจะพาคุณผู้ชมมาพักผ่อนในช่วงซัมเมอร์ด้วยการพามาเที่ยวสวนสนุก Dream World
ว้ายดูดิ
ที่สำคัญ
สำคัญ
ถ้ามา Dream World ปั๊บแขกรับเชิญต้องไม่ธรรมดาเพราะเดี๋ยวว่าถ้าธรรมดาปั๊บก็จะอันนั้นไม่ได้อันนี้ไม่ได้เยอะเรื่องอีกก็เลยต้องโทรหาน้องสาวตัวเองเลย
จริงเพราะน้องสาวเราเนี่ยสั่งให้ทำอะไรเป็นทำ
เอาน้ำจุ่มเอาขาจุ่มน้ำก็ได้เอาหัวไปเจียกับไวกิ้งก็ได้
ใช่ ถูกต้อง <laughs> นี่ไงแขกรับเชิญที่เราบอก
ดูสิดูสิ
ยืนเป็นเจ้าหญิงศรีวิชัย
ตากแดดอยู่เชิญ
แล้ว
เชิญ
อ้าว
นี่เจ้าหญิงสีทองสังเชิญ
นี่ไงน้องเราสวัสดีค่ะพระ
สวัสดี
มาลงมา
ธินวงศ์
ครับลงทำไมเล่า
ขึ้นมา
ค่ะสวัสดีค่ะอ๋อนี่ขึ้นไปเหรอ
ขึ้นมาตากแอร์ เออ
โอ้ยลงมาคุยเหรอ
ไม่เอา
ขึ้นมาเธอท้องเหรอ
อะไรนะ
เธอท้องเหรอเจ้าหญิง
ชุดเหรอชุดบวมบวม
ท้องกับใครผัวคนเดิมเปล่า
คนเดิม
ขึ้นมา
อายอ่ะ
น้องเฟิร์นเร็วๆแต่งตัวอะไรนี่
เร็วๆนี่
ท้องสา
เขาเป็นเจ้าหญิงตอนรันดรีมเวิลด์
ไม่ได้เดี๋ยว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีครับ
พี่โอสวัสดีค่ะ
นี่ทำไมแต่งตัวนี่เล่นละครจากวงเหรอ
อะไรเจ้าหญิง
เขามาดรีมเวิลด์เขาเลยใส่ชุดทำการบ้านมา
ใช่เป็นชุดเจ้าหญิงไปยืมหลานพี่อ้นมา
น่ารัก ถือว่าเป็นน้องสาวของเราโดยแท้
ชื่อเดิมคือพิมพ์ชนกแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นพัดกร
จะให้เรียกเฟิร์นหรือใบเตย
เดี๋ยว
เรียกว่าอะไร
ลงตรงนี้แหละ
นี่ อีกนิดนึงเหมือนคุณนวรัตน์แล้วนะ
อะไรใครเหมือนพี่เนา ใครพี่เนา
พูดถึงเรื่องตัวเองก่อน
ใครเหมือนพี่เนา
วันนี้ตั้งใจจะมาเล่นอะไรบ้างพูดเร็วๆนี่ที่นี่ก็มีนี่ให้เลือกทอร์นาโดเฮอริเคนไวกิ้ง
พี่เนา ได้
Sky Coaster Super Splash แล้วก็ Water Fun เรียกว่าสุดยอดทั้งนั้นเลยอ่ะ
ชอบเล่นอะไรพูด
พี่เนาเล่นได้หมดนะ
มีความเฮฮาอะไรบ้างตอนที่เคยมาดรีมเวิลด์มีความสนุกสนานอะไรตอนเด็กๆ
ความหลังฝังใจ
ชอบอะไรรู้ไหมชอบดูขบวนพาเหรด
โอ้ชอบเหมือนกัน
เนาะ
จริงจริง
ที่เนี่ยไปถ้าเทียบกับเมืองนอกนะที่เนี่ยสู้เขาได้เลยนะ
เด้อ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 เด้
นี่แล้วเด็กๆเนี่ยเขาต้องมายืนแถวหน้านะคอยถ่ายรูปกับมาสคอตแล้วก็
อเด้อเด้อ เออใช่
ถ่ายเดี๋ยวก่อนถ้าแบบระดับพี่เอกกี้ตอนเด็กน่าจะถ่ายกับพวกกันดั้มหรือว่าพวก
เดิน
เบนเทน
เบนเทนหรือว่าไม่ก็ Toy
ไม่
อะไร
Story ใส่อะไร
เจ้าหญิงเด้อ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 ทำมืออย่างนี้ทำมืออย่างนี้ทำมืออย่างนี้
แน่ลำเชิญพวกขวัญเลยกับเจ้าหญิง เดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงหน้ากับโต
โตโกต่างโตนี้มีแต่ให้
โตตังโตนี่มีแต่ให้
พุทธมณฑลสาย 4
อ่ะ
โอเค มันจะบวชใส่โฟ
<laughs>
<laughs>
สนับสนุนโดยสวนสนุกดรีมเวิลด์
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณนวรัตน์หน่อย
คุณ ไม่ใช่คุณเอาละน้องเฟิร์น
<laughs> อ๋อน้องเฟิร์น
น้องเฟิร์นพัดก
เดี๋ยว
พัดก่
สวัสดีค่ะ
ร
อนอ่ะ
ได้เลยเหรอ
มาคุยกับน้องเฟิร์น
สวัสดีค่ะ
ใบเฟิร์น
จ้ะ
ใบเฟิร์นอายุเท่าไหร่ละ
อายุ <laughs> เลยเหรอได้อายุ25แล้วค่ะ
โอ้ยเด็กเนอะเราตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ยคือ character เราเนี่ยเหมือนผู้ชายเหมือน
เหมือนผู้ชาย
ห้าว
ทอม
เออ
ทำไมอ่ะ
ที่บ้านเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่กับผู้ชายเยอะเล่นกันก็เล่นผู้ชายมันก็เลยเป็นห้าวๆติดอย่างนี้มา
แล้วเวลาพ่อแม่เขาเลี้ยงเขาแบบว่าเป็นไม่ได้เป็นกุ้งกิ่งอ่ะ
ไม่กุ้งกิ่ง
เป็นเด็กแบบห้าวๆ
แล้วตอนเรียนเนี่ยไม่ค่อยไปเรียนด้วยนะพ่อแม่เครียดมากส่งไปก็ไม่ไปเรียน
ทำไม
ทำไมไหนเล่าสิ
หนีเรียนเหรอเรา
ขี้เกียจ <laughs> น้องๆดูเลยเอาเป็นตัวอย่าง
เออ
ตัวอย่าง
ตัวอย่าง
ตัวอย่างนะ
อันนี้คนที่ไหนอ่ะ
น้องฟังนะพี่นำตัวอย่างที่ไม่ดีมาเล่าให้น้องฟังแล้วหนูจะได้เห็นผลที่เกิดขึ้นกับเขา
ใช่
เพราะฉะนั้นเล่าให้ฟังก่อนเกิดอะไรขึ้นตอนนั้น
เล่าให้ฟังก่อนคือตอนม.ต้นแล้วล่ะก็เป็นคนที่แบบว่าคือถามว่าชอบเรียนหนังสือไหมเป็นคนชอบเรียนหนังสือแต่ณตอนนั้นน่ะไอความชอบเรียนมันมาช้าไปนิดนึงไม่ค่อยอยากไปเบื่อเพื่อนโอ๊ย
อืม อ่า
มันจุกจิกอะไรกันมันคือรำคาญสังคมแล้วว่าเป็นโรครำคาญสังคมแล้วโดดเรียนแต่ว่าไม่ได้ไปไหนเลยอยู่บ้าน
เออเออเออ เออเออเออ
เล่นกับหมาหนังสืออยู่ที่บ้านอ่ะ
พ่อคุณแม่ก็อนุญาตให้หยุดเหรอ
คุณพ่อไม่อนุญาตเราจะต้องสิงตัวอยู่ในห้องก่อนจนกว่าคุณพ่อจะไปทำงานแต่ว่ามันได้รับผลกรรมนะการที่เราทำแบบนี้เพราะว่าพอเกรดเฉลี่ยออกมาเนี่ยแย่มากเกรด
ยังไง
เท่าไหร่ตอนนั้น
เฉลี่ยแบบ 1.8 อย่างเงี้ย
โอ้ยเฟิร์น
แล้วมันต้องย้ายโรงเรียนแล้วไง
เฟิร์น
เออ
มันต้องแบบพอจบม.3 แล้วมันต้องแบบถ้าอยู่ที่เดิมถ้ายังอยู่กับสังคมเดิมๆนี่คงจะไม่รอดแล้วชีวิตนี่
เออ
น่าจะพับถุงขายหรือไม่ก็ขายกล้วยตากอยู่แถวหน้าปากซอย
พับถุงก็ไม่เกรดเท่านี้เกรดเขาต้องได้เยอะกว่านี้ถึงจะพับได้
เออ
1.8 ก็ไม่พับนะจ๊ะถุงอ่ะ
บ้าแต่ว่าหน้าบ้านพับถุงเขียนว่ารับเกรดเฉลี่ยเท่านี้นะ
อ๋อโอเคงั้นบ้านเธออาจจะเป็นเกณฑ์ที่คนละเกณฑ์กับบ้านอื่น
อ๋อพับถุงเกรดน้อย
อืม
คิดได้เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันเกรดเฉลี่ยน้อยแล้วอย่างเราเห็นพ่อตอนนั้นพ่อขาหักด้วย
เร็ว
อุ้ย
แล้วกระเพกกระเพกกระเพกพาเราไปฝากกับอีกโรงเรียนหนึ่ง
อุ้ยเหรอ
เออดูดีเฟิร์น
ใช่กระเพกเลยแล้วเราก็คิดมองพ่อแล้วก็คิดว่า ไม่มีทางจะไม่กลับไปเป็นคนเหลวไหลอีกแล้ว
ดีมากเฟิร์น
จากเกรดเฉลี่ย 1.8 ย้ายโรงเรียนเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนทัศนคติในการเรียนหนังสือจาก 1.8 1.9
เป็น
<laughs>
เฟิร์นนักเรียนเต็มไปหมดตรงนี้เธอจะเลื่อนมาแค่ 0.1
1.9 นี่คือของเพื่อนที่เขาไม่ตั้งใจเรียนเราได้เกรด 3.3
อ่า
โอ้โห 3.3 เลยนะพี่เอก
โอ้โหเฟิร์น พลิกเลยอ่ะ
ใช่
คือถ้ามุ่งมั่นปั๊บนะตั้งใจมันก็ทำได้
ใช่ ถ้าเราตั้งใจเราคิดว่าเราเรียนได้ใช่
เพราะฉะนั้นคำถามอยู่ตรงนี้ เราจะแจกเครื่องเสียงเครื่องนี้
ซึ่งเป็นเครื่องเสียงเปิดได้อยู่
ใช้ได้
ถามว่าใบเฟิร์นอยากเล่นเครื่องเล่นอะไรที่สุดในสวนสนุก Dream World
เดี๋ยว
เรามี choice ข้อ 1
รถไฟตะลุยจักรวาล
ข้อ 2 ไวกิ้ง
ข้อ 3 Super Splash
ข้อ 4 Sky Coaster
ข้อ 5 Hurricane
ใครอยากตอบยกมือแล้วออกมายืนตรงนี้
คุณลุงคุณลุงคุณลุง
ลุงเชิญค่ะ คุณครูใช่ไหมคะสวัสดีค่ะใช่คุณครูใช่ไหมคะ
ตรงนี้ครับสวัสดีครับ
ครับผม
คุณครูเหรอครับ
คุณครู
ครับผม
จากโรงเรียนอะไรคะ
วิสุทธรังสีกาญจนบุรีครับ
วิสุทธิรังสีกาญจนบุรีคุณครูชื่ออะไรคะ
ครูสมศักดิ์ครับ
อ่ะ
คุณครูสมศักดิ์สอนวิชาอะไรจ๊ะ
สอนวิชาฟิสิกส์ครับ
ฟิสิกส์
ฟิสิกส์
ครูคะ
แสดงว่าไอ้เรื่องเครื่องลนกลไกอะไรนี่คุณครูก็ชำนาญเลยนะฮะ
พอเล่นนิดหน่อยครับ
พอเล่นได้นิดหน่อย
ขอได้นิดหน่อย
คุณครูต้องตอบนะ เพราะว่าเครื่องเสียงจะเป็นของคุณครู
ถ้าตอบถูก
ใช่
ถ้าตอบถูก
ถ้าเครื่อง
แต่ถ้า
จะได้
เสียง
ตอบผิด คุณครูจะต้องไปเล่นเครื่องเล่นนั้นให้ครบ 5 เครื่องเล่น คุณจะได้เสียวซ่านทุกเครื่องเล่น
ครูตอบเลยค่ะ
ครับผม
ตอบว่าอะไรฮะ
ตอบว่าสกายคอสเตอร์ครับ
เธอชอบเครื่องเล่นอะไรในนี้
ตอบให้ถูกคุณครูด้วย
แทมทะละแลมแทมแทมแท
ท
ตาม
มแทม
อ้าวทำไมคุณครูมานั่งล่ะฮะ
ไป
ไม่ใช่อันนั้นลูกศิษย์เขา
นั่นนักเลงค่ะ
หน้าเหมือนคุณครูเลย
แต่หุ่นเขาอาจจะเหมือนรับประทานแล้วไม่ได้อุจจาระเหมือนกัน
คำตอบ
สกายคอสตาถูกต้อง
เย้ ไปบ้าน
อยู่ชัดเจน
รับมอบกันไป
คุณครูรีบรับไปค่ะ
ยินดีด้วยปรบมือ นี่มีคนบอกว่าคุณเนี่ยหน้าเหมือนคุณแดนวรเวชเหรอ
จริงหลายคน
ตรงไหนอะ
ไม่แดนก็ตอมคาราไมหลังๆเริ่มไม่ไหวแล้วใหม่ดาวิกาเจนนี่เทียนโพมันเหนื่อย
เจนนี่จิมผมไม่ใช่ไม่ดาวิกาไม่ใช่เธอเหมือนนวรัตน์ยุทธนัน
ฮะ
ใครว่าน้องเฟิร์นเหมือนพี่นวรัตน์บ้างปรบมือ
โอ๊ยตายแล้วปรบมือดีขนาดนี้
แจกเลยเหรอ
แจกเลยดีกว่าแจกให้การปรบมือ
จริงเหรอ
ใครปรบมือดังครับเลยใครปรบมือดัง เปิดเป็นกรรมการซิปใครปรบมือดังมาเลยฮะ
เฮ้ย เร็ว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 
แล้วเราแจกให้คุณป้าแถวๆนี้เขาจะเล่นให้เราดูไหม
มา นี่ไงมีหลานไงปรบมือดังๆเอาไปเลย
เขามีลูกหลาน
ต้องให้แล้วล่ะ
เขาให้หลานเขาไปว่ายน้ำ
ให้เหรอให้จริงเหรอเนี่ย
เอามาให้เลย
อยากได้ไหม
ทุกวันนี้ให้เงินเดือนพ่อแม่เท่าไหร่
คุณจะยุ่งกับจำนวนเงินของเขา
อ้าวยุ่งได้พ่อเนี่ยไม่ให้เลย
อยากรู้ ทำไม
เพราะพ่อเขาหาเองได้แล้ว
ก็เขามีอยู่แล้ว
อ๋อพ่อ
ไง
แต่แม่เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างทำงานมา10
หาเองรวยอยู่แล้ว
ปี
ให้แม่
ให้แม่หมด
ว้า
แล้วไปขอจะแม่เอา
ว
ดีมาก
แล้วนี่ได้ทีละ100นะ
อันนี้3,000
ทีละ 3
คำถามอยู่ตรงนี้
แต่ไม่ได้ อะไรอ่ะ
โอ๊ยถามว่าเราจะแจกหม้อหุงข้าว
ถามว่า
เฮ้ย
หม้อหุงข้าว
หม้อข้าวออกแล้วเหรอ
ใครอยากได้หม้อหุงข้าวปรบมือ
หม้อหุงข้าวเฮ้ย เจง
ปรบมือ
คำถามถามว่า
บ้านของใบเฟิร์นอยู่ที่ไหนมี choice
ข้อ 1พระประแดงซอย 8
พระประแดงซอย 8 เพราะเฟิร์นได้งานสงกรานต์ปีนี้
ข้อ 2 สี่แยกสามโคก
ข้อ
เหมือนกัน
3แยก35โบ
แยกสามมาโบเกลียดมาก
ข้อ 4
ข้อ 4 ลอสแอนเจลิส
ข้อ
เดี๋ยว
5พุทธมณฑลส สาย four
สาย four ใช่ใช่ใช่
ข้อ6
ดรีมเวิลด์
ดีเวอร์ข้อ7ยานแอสโตรนอต
โอเคทั้งหมด7 choice
ใครจะตอบชูแบงค์20
เอาล่ะ
เฮ้ย
โชว์แบงค์20ขึ้นมา
วันนี้
เร็วลูกเร็วเร็ว
นี่มาแล้ว
เร็วลูกเร็ว
ลูกเร็วเร็วโอ้ย
แล้วมาแล้วมาแล้ว
ลูกมีเงินลูกมีเงิน
เร็วลูก หนูมา
ออกมา ชื่ออะไร
พระประแดงซอย8นะ
โอ้ย ถามแกชื่ออะไรตั้งใจฟัง
ต้าครับต้า
ตา
ตาตอบซิว่าบ้านพี่เฟิร์นอยู่ไหน
พระประแดงซอย8นะ
ตาตอบมาบ้านพี่เฟิร์นอยู่ไหน
พระประแดงซอย8
ตาฉันช่วยเธอแล้วนะบ้านพี่เฟิร์นอยู่ไหน
พุทธมณฑล
ทำไมถึงไม่พระประแดง
สายอะไรพุทธมนต์สายอะไรพุทธมนต์สายอะไร
สาย อะไรวะ
สาย four
สายโฟพูดใหม่
พูดสาย four
สาย พุทธมณฑลสายโฟ
ไม่ใช่
สาย four
พุทธมณฑลสายบอร์
พูดเลยพูดพี่อ้น ไม่ใช่พี่อ้นพูดยังไงต้องพูดไง
พุทธมณฑลสาย four
อ่ะ
โอเค
พุทธมณฑลสายโฟ
เธอต้องพูดแบบนี้ซ้ำกัน3
ยังไง
ครั้งพุทธมณฑลสาย
ชื่อว่า
four สาย four สาย four
พูดว่า
มองกับกล้องเลย1 2 3
พุทธมณฑลสายโฟ สายโฟสายโฟสายโฟ
รับมอบไปเลย
ทำ เอาหม้อไป ขยับ
ต้าเพื่อนเธอคนนี้เขาเป็นตุ๊ดป่ะ
เป็นป่ะเป็นป่ะ
เป็นตุ๊ดป่ะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ธีรวัตร
ธีรวัตรเป็นไหมเป็นไหมไม่เป็นคุณแม่
อันนี้ให้ธีรวัตรแต่เบรกหน้าหนูต้องคิดคำถามมาถามพี่เฟิร์น
ใช่
ช่วงหน้ากลับมาเมาส์กันต่อนะคะ
ช่วงหน้ากลับมาตอนนี้พักสักครู่ ถึงเวลาแจกของรางวัลแล้วล่ะ
เอาสิเอาสิ
อยู่ดีๆก็ลุกไป
แจกตรงนี้เลย
ได้แต่ตอนนี้คำถามอยู่ตรงนี้
ได้ชอบ
ไม่มีคำถามอยากแจกให้เขาเลยอ่ะ
คำถามถามว่า
จริงเหรอทำไมอ่ะเดี๋ยว
อะไรพี่เอก
น้องลูก
กลับมากับรายการตู้คู่ตังค์นะคะ ที่ค้างคากันไว้น้องธีรวัฒน์จะถามคำถามพี่เฟิร์นธีรวัฒน์จะถามพี่เฟิร์นว่าอะไรครับ
พี่เฟิร์นชอบทานผลไม้อะไรครับ
วาย
พี่เฟิร์นชอบทานผลไม้อะไรตอบเร็วๆค่ะ
ชอบกินแตงโม
แล้วอะไรอีก
ทำไม
แล้วอะไรอีก
ก็ไม่แค่ชอบมันชอบกินผลไม้ที่มันมีน้ำอ่ะเย็นๆ
ธีรวัฒน์ชอบกินอะไรครับ
ส้มครับ
ชอบส้ม
ธีรวัตรไม่น่าชอบกินส้มอย่างสารภาพนี่น่าจะกินทุกอย่างนะ ธีรวัตรธีรวัตรน่องบัว
ปรบมือให้ธีรวัฒน์หน่อย
เอาไว้ธีรวัตรไปนอนที่น่องบัว
ขอบคุณนะครับ
เฟิร์นเป็นคนที่มีความสามารถในการเรียนเสียงเรียนแบบ
จริงเหรอจริงๆแล้วเรียนแบบเรียนสนุกสนุกไปงั้นแหละไม่ได้คิดว่าเป็นความสามารถเลยหรอกเพราะว่าเป็นคนชอบเรียนแบบคน
มันเก่งนะ ไหนหนูทำเสียงใครได้บ้าง
แอนนาอะไรเงี้ยก็สัญญา ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยสัญญาเลยลูกเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะแปลว่าอะไร
สุดยอดเลยลูกพี่
เอาใหม่
เอาอีกทีก่อนครับ
สุดยอดเลย
สัญญาเลยลูกพี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นพี่แอนนา
พี่แอนนาได้เลย
เป็นใครอีกเป็นใครอีกเป็นใครอีกเป็นใครอ่ะเป็นใครอ่ะใครอีก
อะไรนะ ของอะไรนะ
เป็นใครอีก
พี่เนา
เป็นไงเอาเป็นพี่นาวสิ
พี่นาวได้ด้วยเหรอ
พี่นวรัตน์ได้
ได้เอาเลย
ก็พี่เนารู้
พูดกับน้องเอกกี้สิ
น้องแอกกี้
พี่นาวปกติวันหนึ่งเคยรับอีเวนต์สูงสุดกี่งาน
พี่เนารับเยอะนะแต่ว่าพี่เนาต้องบอกคุณหนูว่าพี่เนาไม่รับเพราะเดี๋ยวรายการไม่ติดต่อพี่เนา
เฮ้ยโคตรเหมือนเลยอ่ะ
นาสิกนิดๆนาสิกนิด
ใช่พี่เนามีเสียงขี้จมูกนิดหน่อย
โซเฟียลาโซเฟียลา
แม่ซาเฟีย
อ่ะ
แม่ชอบ
แม่
เอ้ยตอนนี้สนิทกันมากเลยนะ
เอาเหรอมีไลน์มั้ยมีไลน์เขาเล่นไลน์มั้ย
มีไม่เล่นแม่เล่นแม่เปงแม่เล่นหลายแม่ไล่
โอ้
เคยค้นพบไหมว่าตัวเองนี่เป็นคนตลกค้นพบแต่เมื่อไหร่
เคยค้นพบไหมก็จริงๆแล้วเป็นคนถ้าเป็นคนตลกอ่ะบางครั้งมันก็ไม่ตลกแต่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนกวนส้นเท้า ยังเคยไปเล่นรายการหนึ่งเงี้ยแล้วเจอแต่ตลกตลกตลกที่เขาเก่งๆกันแล้วเราไม่ได้อะจังหวะเราก็ไม่ได้อะไรเราก็ไม่ได้เราก็
เออ
เราต้องใช้ความซนแก่นของเรานี่แหละ
รู้สึกว่า แล้วก็เป็นแนวแบบอยากพูดอะไรก็พูดอยากทำอะไรก็ทำกวนๆอย่างนี้
อืม อืม
อย่างนี้จะได้มากกว่า
มากกว่า ใช่
ถึงเวลาแจกของรางวัลแล้วล่ะ
เอาสิเอาสิ
อ๋ออยู่ดีๆก็ลุกไป
เออ แจกเตารีดเลย
ได้แต่เรียกคำถามอยู่ตรงนี้
ได้ชอบ
ไม่มีคำถามอยากแจกให้เขาเลยอ่ะ
คำถามถามว่า
จริงเหรอทำไมอ่ะเดี๋ยว
อะไรพี่เอก
น้องลูก
อยู่ดีๆก็พุ่งมา
หนูเอาเตารีดไปเลยลูก
อะไรความยุติธรรมอยู่ตรงไหนเฟิร์นแกโจมตีสิ
ความยุติธรรมอยู่ตรงไหน
เขาถือว่า
ความยุติธรรมในโลกนี้ไม่เคยมีแค่คุณเกิดมาเป็นผู้ชายคุณก็ได้ไปหมดเลย
สิ อะไรอ่ะ
นี่รับลูกมา
น้อง แล้วพอมันง่ายๆน้องก็รับอย่างเงี้ยเหรอไม่ได้เอาคืนมา
รับสิ
แต่คุณแม่เอกกี้อ่ะ
หนูจะต้องทำอะไรอ่ะฮะ
หนูจะต้องเต้นอย่างบ้าคลั่งที่ลานเพลินนี้
เดี๋ยวแล้วเนี่ยในขณะที่คุณแม่เอกกี้เดินเอาหยิบไปให้เขาเนี่ย อีธีรวัตรมองหน้าแบบอ้าว
ไม่ชื่ออะไรบอกคุณแม่กี้สิ
ได้อย่างยากลำบาก
ชื่อต้นอ่ะ
ต้นมาจากไหน
ตอน
กรุงเทพอ่ะ
มาใคร
กรุงเทพ มาใคร ต้นยืนตรงกลางแล้วเต้นอย่างบ้าคลั่งอย่างนี้เชิญ
ได้ ต้น
ขอหนึ่งเพลง
ถ้าไม่เต้นจะดึงหนวดจิ๋มเธอออกมา
ตึกสโตตึกตึกสโตตึกสโตตึกตึกส
แล้ว
คนไหนดึงเพื่อนมาช่วย
โตตึกสโตตึก
ต้นกับใครชื่อเพื่อนชื่ออะไร
ต้นกา โจ
โจเอายืนตรงนี้ต้นยืนตรงนี้
โจมีไฟมันจะตุลง
เดี๋ยวเพลงมาแล้วเต้นอย่างบ้าคลั่งนะเข้าใจไหม
เพลงมาลมพัดตึ้ง
แล้ว
เอาแล้ว
เต้นอ่ะ
เต้นเลย
นี่ถ้าไม่เต้นคุณแม่จะเต้นอย่างนั้นนะ
นี่
คุณแม่มาตรงกลางคุณแม่มาตรงกลางคุณแม่เดินสลับไปตรงกลาง
เร็วไปลูก
แล้ว
เร็วมาเต้นเร็วเหมือนอยู่ใน
ได้ค่ะ
นั่นแหละ
ภาพ
ไม่ได้เลยคือไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่
คุณแม่
มันไม่ใช่
ให้
ไม่ต้องให้เลยอย่างเงี้
อ่ะ
ให้มาอย่างเงี้ยให้มา
ยไม่ให
มันไม่ได้อ่ะ
้ อย่างงี้ให้มา
อยากได้ ไม่ให้
ไม่ให้
โอ้ยผู้หญิง
ใครคิดว่าตัวเองเต้นแรงกว่านี้ออกมาสองคนออกมา
มาแล้ว
ไปเลยกลับไปเลย
อ้าว
กลับไปเลย
อ้าวกลับไปตัวเปล่า
กลับไปตัวเปล่า
เด้เข้าสายไหว้ฉันแล้วนะแล้วก็ไหว้เกอร์
เดี๋ยวค่อยให้พิพากษาคนนี้ก่อน มาแล้วมาแล้วเอาเต้นเต้น
อ๋อ
เต้นโอ๊ย
ต้องให้ อ๋ออ๋อแต่ไม่แคร์เซอร์อ่ะวิทยุไป
เอามาใช่ไหม
ข้างหน้ารู้แล้วสองคนนี้ไปเล่นเกมกลัวนี่ไหมกลัวไอ้นี่วะทอร์นาโดไหมทอร์นาโดกลัวไหม ไม่กลัวไหม
ใครอยากเล่นใครอยากเล่น
ทอร์นาโด
ใครอยากเล่นทอร์นาโดเอาเปล่า
3,000 นะ
ไปเล่นทอร์นาโดแลกกัน
ได้ 3,000 หรือ 1,500เอาเปล่า
มีเงิน 3,000 กับ 1,500 เล่นเปล่า
นางเล่น
เอาไม่เอาคนเดียวคนนี้คนเดียวเพราะว่าฉันจะเอาเพื่อนของฉันเล่น
หนึ่งคน
โอเค
นี่ข้างนี้คนหนึ่งข้างนี้คนหนึ่ง
คนหนึ่งใคร
ใคร คุณ
นี่ก๋อมด้วยกระซอง
ทอมนี่เหรอทอม
ก๋อมด้วยกระซอง
งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยที่ทอร์นาโด
ไปเลย
ไป ตอนนี้ผู้แข่งขันของเราก็มาอยู่ที่นี่แล้วนะฮะกับเกมปริศนาทอร์นาโดนะฮะกติกาให้ผู้แข่งขันทั้งสองคนเนี่ยนะฮะไปนั่งประจำเครื่องเล่นทอร์นาโดอยู่แล้วชูมือหน่อ
ไปแล้วไปแล้ว อาชูมือหน่อยตอนนี้ชูทำไมตอนนี้
ย เดี๋ยวเขาลงมาเราจะมีคำถามให้เขาได้ตอบกัน
เดี๋ยวมาติดตามว่า
ได้
ใช่
เราจะถามว่าอะไรแล้วจะตอบได้ไหม
ถูกต้องใครตอบถูกเป็นผู้ชนะไปเลยแต่ตอนนี้
โอเค พร้อม
สู้ๆว้าว
ก
กองเดือซอง
ไปเราไปให้กำลังใจข้างล่างกัน
โอ้ยฉันกลัว
ถามความรู้สึกกันหน่อย
สนุกมากค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยเล่นยัง
ไม่เคยครับ
เรามีคำถามที่จะถามทั้งสองคน
ครับผมคือเรื่องเล่นทอร์นาโดเหวี่ยงกี่องศา มี choice ที่ 1 คือ 120 องศา และ choice ที่ 2 คือ 140 องศา ไปถึงจุบกันใครจะตอบก่อน
ไปถึงจบ1 2 3 เพิ่ม เพิ่ม ทอมสันได้ตอบก่อน
ได้
ทอมสันว่า
140ก็ได้ค่ะ
140 ก็ได้ค่ะ
140 องศา
มา
คำตอบที่ถูกต้องคือ 120 องศา เดี๋ยวเราให้น้องอะไรฮะ
น้องโจ
โจเลือกตู้ก่อน 1 ตู้
จ้ะ
และเรามีผลิตภัณฑ์ครีมกันแดดนะครับเป็น gift set ครีมกันแดด BB Care ให้น้องโจด้วย
โอเค
นะครับ ส่วนเราก็ให้เปิดตู้เหมือนกัน แต่เราจะเป็นตู้ที่เขาไม่ได้เลือก
เอามา
ให้ไปเลย
ให้เลย
พร้อมเลือกก่อนครับ
โจเลือกตู้ไหนลูก
สีม่วงนะ เรามีตู้สีเขียว
มา
เขียวเลย
ให้ด้วยปกติพี่เอกไม่ให้นะโอ๊ย
พร้อมแล้ว เปิดครับ
เปิดเลยลูก1 2 3ว้าว
โอเค
ตายแล้วโจเธอมากับโชคจริงๆแล้วก็น้องทอมสันได้
จริงๆ
1,500 บาท
โจเรามี gift set ครีมกันแดด BB Care มอบให้ด้วยนะครับ
เอากองเชียร์ปรบมือให้เพื่อนหน่อย
ช่วงซัมเมอร์ปิดเทอมนี้นะฮะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะฮะไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนก็ขอเชิญมาสนุกสนานที่ Dream World นะฮะกับเครื่องเล่นสุดมันมากกว่า 25 ชนิดนะครับกิจกรรมมากมายตลอดซัมเมอร์นี้เลยนะฮะติดตามรายละเอียดกิจกรรมเพิ่มเติมได้ที่ด้านล่างหน้าจอนี้ได้เลยครับผม
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะสวนสนุก Dream World โลกแห่งความสุขสนุกทั้งครอบครัวแล้วก็ขอบคุณน้องเฟิร์นด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเฟิร์นนะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับพบกันได้ใหม่วันอาทิตย์หน้าเวลา 8:30 นนะฮะกับรายการตู้โกตังตู้นี้มีแต่ให้สวัสดีครับ
ตู้คู่ต่างตู้นี้มีแต่ให้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เราอะตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ยคือ character เราเนี่ยเหมือนผู้ชาย
เป็น
เออ
เหมือน
ผู้ชาย
ห้าว
ทอม
เออ
ทำไมอ่ะทำไมเราถึงเข้มแข็ง
แล้วที character คุณแม่เหมือนผู้หญิงคุณแม่ไม่เห็นลูกไม่เห็นพูดเลยอ่ะ
อันนี้เธอเป็นแขกเธออย่าโจมตีพิธีกร
เออ
ตอบในสิ่งที่พิธีกรสอบถาม
พูด
ฮะทอมอะไรผมแดงขนาดนี้ฮะ
เดี๋ยวนี่มารายการหรือว่ามาดูนี่
นี่เราไม่อยากคุยบนรถแล้วว่า
อะไร ทำไมจะไปไหนจะไปไหน
เราอยากจะลงไปข้างล่างไปแจกของกับเด็กๆอ่ะ
แต่นี่ ถ้าเป็นผู้ชายนะอยากจะอยู่ตรงนี้นานๆคือจับได้เลยประเด็นเด็กผู้
เหรอ
อะไร
หญิงนะ
อยากจะลงแล้ว
ฉันต้อง take care
ลง ลงตู้
ถามว่าอะไรจ๊ะถามพี่เฟิร์นว่า
เออ
ใช่ทำไมน่ารักมากเลยค่ะ
นี่
เป็นคำถามที่สอพลอจับได้ว่าไม่เป็นธรรมชาติไม่
แสดงว่าเป็นเรื่องจริง
นี่
ได้ของค่ะ
เรื่องมา